ไปดูเรื่องนึงแต่บอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ครับ
นะฮะต้องใช้วิจารณญาณแต่ว่าที่เราต้องนำเสนอเนี่ยเพราะว่าเป็นมุมหนึ่งของสังคมเป็นปรากฏการณ์ของสังคมนะฮะ
อืม ครับ
คือที่ระยองเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณภายในกุฏิไม้วัดชื่อดังเลยทั้งพระสงฆ์แล้วก็เณรเนี่ยไม่กล้าจำวัดภายในกุฏิดังกล่าวเลยนะฮะ
อืม ครับ
ขณะที่ชาวบ้านก็บอกว่าไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันนะครับวันนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวครับเดินทางไปที่วัดซอยคีรี ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับหลังมีเสียงล่ำลือว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณในกุฏิไม้ภายในวัดโดยเห็นเป็นเงาคนเดินวนอยู่ภายในกุฏินะครับทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ทั้งในช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนทำให้พระแล้วก็เณรในวัดเนี่ยไม่กล้าจำวัดในกุฏิดังกล่าวนะฮะ ทางนายนิคมสอนบุตรคณะกรรมการวัดซอยคีรีก็นำผู้สื่อข่าวไปชมบรรยากาศของกุฏิไม้หลังดังกล่าว ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลาวัดนะครับอยู่หลังศาลาวัดนะฮะพบว่าสร้างจากไม้เบญจพรรณเก่าทั้งหมด พร้อมนะฮะเล่าว่ากุฏิไม้หลังนี้เดิมคือเป็นบ้านของพ่อและแม่ตัวเอง ก่อนเสียชีวิตยกให้พี่สาวอาศัยอยู่กับพี่เขย แต่ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปอยู่ได้ไม่กี่เดือนฮะพี่สาวซึ่งอายุในขณะนั้นสี่สิบปีเสียชีวิตทั้งๆที่ร่างกายเนี่ยแข็งแรง ผ่านไปห้าวันระหว่างจัดงานศพพี่สาวพี่เขยก็เสียชีวิตบนบ้านโดยไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยญาติๆจึงเห็นว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์ไม่มีใครกล้าอาศัยอยู่ก็เลยนำมาถวายวัดกว่าสามสิบปีที่แล้ว
คือวัดก็เอามาประกอบใหม่ให้เป็นกุฏิพระนะฮะอ่า
เออคือย้ายมาแล้วก็ประกอบให้พระอยู่เป็นกุฏิพระ
ครับ
ฮะแล้วก็แต่ว่าพระเนี่ยพอไปอยู่ก็มักจะพบเงาคล้ายกับคนโผล่ให้เห็นแล้วก็ฝันว่ามีคนมาไล่ให้ย้ายออกไป จึงไม่มีใครกล้าอยู่ในกุฏิหลังนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นที่เก็บของเท่านั้น จากการสอบถามพระสงฆ์ภายในวัดก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริง เพราะว่าเคยเห็นสิ่งลี้ลับกันมาทั่วหน้านะฮะแต่ก็อยากให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่ต้องใช้วิจารณญาณ ขณะที่คุณปฏิแสงรักสมาชิกสภาเทศบาลมาบตาพุธจังหวัดระยองเล่าว่าเคยเชิญสินแสชื่อดังมาช่วยตรวจสอบฮวงจุ้ยกุฏิหลังดังกล่าวก็ได้คำตอบว่ามีวิญญาณอยู่จริง ต้องแก้เคล็ดโดยการปิดประตูด้านหลังห้ามเปิดเด็ดขาดตัวเองจึงนำตู้ไปกั้นเอาไว้นะฮะแต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสรูปก่อนที่จำวัดอยู่ไม่เชื่อ ภายหลังเจ้าอาวาสก็ออกจากวัดไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
ชาวบ้านจึงเชื่อว่าอาจจะเกิดอาถรรพ์จากวิญญาณเฮี้ยน เมื่อมีเจ้าอาวาสรูปใหม่มาแทนท่านก็เลือกไปจำวัดภายในศาลาแทน นอกจากนี้ฮะชาวบ้านเล่าว่าพบเจอวิญญาณในรูปแบบต่างๆเช่นเห็นเงาคล้ายคนเดินวนเวียนอยู่ภายในกุฏิ แล้วก็ยังได้ยินเสียงร้องโหยหวนนะฮะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนทำให้ใครไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าไปใกล้กุฏิดังกล่าวเลยเพราะว่ากลัวว่าจะพบเห็นวิญญาณเฮี้ยน แล้วก็ภายในวัดเนี่ยยังมีตอตะเคียนขนาดใหญ่ ห้าถึงหก คนโอบ ก็เขาบอกว่าทำให้เพิ่มบรรยากาศความน่ากลัวเข้าไปอีก
อืม
นี่แหละฮะ
อ่าเป็นความเชื่อของที่นี่เขานะฮะ
ใช้วิจารณญาณในความเชื่อใช่ฮะ
คือคนให้สัมภาษณ์ทั้งหมดเป็นฆราวาสนะฮะแต่ว่าเขาอ้างอิงไปถึงว่าพระท่านก็อยู่ไม่ได้
อืม ครับ
อาจจะต้องหาวิธีอะไรเพื่อความสบายใจ
อืม
ในบริเวณนี้นะครับหรือว่าถ้าถึงที่สุดแล้ว
ครับ
จำเป็นจะต้องรื้อถอนหรือยังไง
อ่าอันนั้นก็ต้องหารือกัน
ครับ
นะฮะ